ชีวิตอุทิศเพื่อนาทีเครื่องแบบนี้มีความหมายกับเรา ปัญหาสังคมมีคนบรรเทาทุกเขาทุกเราทุกด้วยกัน ปวงประชาต้องอยู่ด้วยความหวังมีเราเป็นพลังปกป้องความฝัน ตำรวจเราพร้อมพลีกายถวายชีวันเพื่อการรังสรรค์สังคมที่สมบูรณ์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ตำรวจ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฉลย ข้อสอบ อีกข้อหนึ่งนะครับเป็นข้อสอบวิชา กฎหมายสำหรับนายสิบตำรวจ ซึ่ง ได้ลงเพจไปตั้งแต่ เมื่อวานนี้นะครับซึ่งนัดว่าสองทุ่ม เราจะมาเฉลยกัน วันนี้ก็มาตามนัดครับ อาจจะมาช้าหน่อย เนื่องจากไลฟ์สดในเพจ ทำไม่เป็น <laughs> ไลฟ์ไม่ได้หรือว่าทำไม่เป็นน่าจะทำไม่เป็นมากกว่าครับ อ่าคราวนี้เราก็เลยมา ไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับ ในเฟซของดร.ชาติวเตอร์โปลิศกรุ๊ปยโสธร ซึ่งก็แชร์ไปยังเพจนะครับก็ช้าหน่อย นะก็ติดตามแล้วกันใครที่ยังไม่ดูไลฟ์สดตอนนี้ก็จะบันทึกไว้ในเฟซในเพจ ติดตามได้ ข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบ ซึ่งออกข้อสอบจริง เมื่อ น่าจะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ข้อสอบชุดนี้ข้อสอบข้อนี้ แต่ผมเอามาเปลี่ยน ตัวเลือกนิดหน่อย อ่ามันง่ายไป ข้อสอบจริงนะมันง่ายไป นะข้อสอบถามว่า ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ยี่สิบเก้า ให้ความหมายของคำว่าบุพการีไว้ยกเว้นข้อใดต่อไปนี้ คำว่าบุพการี นะครับระดับในสิบตำรวจเราอาจจะยังไม่ต้องจำว่ามันอยู่มาตราไหน เราจำเอาเฉพาะเนื้อหาก็พอ เนื้อหา ก็คือคำว่าบุพการีนี่แหละเนื้อหา ส่วนมันจะอยู่มาตราไหนแล้วก็ไม่ไม่ต้องจำก็ได้ครับ อขอให้เราทราบเนื้อหาว่า บุพการีคืออะไร ตัวเลือกกอไก่ พ่อของทวด ขอไข่ย่าคอพี่ชายงอตา ซึ่งมีคนมาตอบในคอมเมนต์แล้วนะครับก็หลายคนอยู่ ส่วนมากก็ตอบถูก คำว่า ผู้บุพการีนะครับ ใน เอกสารประกอบการติวของสำนักติวโปลิศกรุ๊ปยโสธรนะครับอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์เอามาลงไว้ นะในหัวข้อคดีอุทลุม ซึ่ง คำว่าบุพการีผู้สืบสันดานเนี่ยใช้ในหลายเรื่องนะครับ ในกฎหมายอาญาก็ใช้ ในกฎหมายอาญาก็มีทั้งภาคความผิด มีทั้งเรื่องการกระทำและได้รับการยกเว้นโทษยกเว้นความผิด ได้รับการลดโทษก็ใช้คำว่าผู้บุพการีผู้สืบสันดาน ในหน้านี้นะครับ คดีอุทลุม เรามาศึกษาเรื่องคดีอุทลุมไปเลยพร้อมกัน ในปปพ ย่อมาจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้ใดจะฟ้องบุพการีของตนเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาไม่ได้ นี่คือข้อความในกฎหมาย แต่ถ้าเมื่อผู้นั้นหรือญาติสนิทของผู้นั้นร้องขออัยการจะยกคดีขึ้นว่ากล่าวก็ได้ ในเรื่องนี้ก็อัยการ เขาจะมีอำนาจในคดีแพ่งในเรื่องนี้แหละครับ เพราะว่า ผู้ใดจะฟ้องบุพการี ผู้บุพการี จะตรงข้ามกับ ผู้สืบสันดาน ฉะนั้นแล้วถ้าใช้คำว่า ผู้บุพการีผู้ใดตรงนี้ก็ต้องหมายถึงผู้สืบสันดาน จะฟ้องทั้งแพ่งและอาญาไม่ได้คำว่าฟ้องนี่คือฟ้องต่อศาลนะครับถ้าเจอคำว่าฟ้องที่ไหนเนี่ยหมายถึงว่าฟ้องศาล จะฟ้องเป็นแพ่งก็ไม่ได้เป็นอาญาก็ไม่ได้ ถูกพ่อใช้มีดฟันหัว จะไปฟ้องพ่อว่าพยายามฆ่าก็ไม่ได้ครับ กระบวนการมันก็มีในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาก็ไปแจ้งความดำเนินคดี พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนส่งสำนวนให้พนักงานอัยการ พนักงานอัยการจะเป็นผู้ฟ้องนะครับนี่คือในคดีอาญา ส่วนคดีแพ่งก็ต้องไปขอร้องแล้วครับให้อัยการฟ้องให้ เนื่องจากว่าฟ้องเองไม่ได้ คำว่าอุทลุม มันเป็นเรื่องของ ความกตัญญู นะ ดูตรงนี้ครับอุทลุม ตามพจนานุกรมหมายความว่าผิดประเพณีผิดธรรมะนอกแบบนอกทาง นับแต่โบราณมานะครับประเพณีไทย บุพการีถือว่ามีพระคุณ ที่ผู้สืบสันดานจะล่วงละเมิดไม่ได้ผู้ใดไม่รู้บุญคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายจึงเป็นคนอุทลุม คราวนี้บุพการีคือใคร บุพการีหมายถึงผู้ บุพการีโดยตรงทางสายโลหิตขึ้นไป โดยสายโลหิตขึ้นไป คือโดยสายเลือดขึ้นไปมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายทวด ผู้สืบสันดานหมายถึงผู้สืบสายโลหิตโดยตรงลงมาคือลูกหลานเหลน คราวนี้จะ วาดให้ดูแล้วกันครับ วาดให้ดูว่า ผู้บุพการีผู้สืบสันดาน เพื่อให้เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้น เขียนอย่างนี้ครับว่า ผู้บุพการี ผู้สืบสันดาน ลายมือไม่ค่อยสวยนะครับ ฟังไปด้วยแล้วกันจะได้รู้เรื่อง นี้แล้วก็ขีดเส้นใต้ตรงนี้ ขีดขั้นระหว่าง ผู้บุพการีกับผู้สืบสันดานเขาบอกว่า โดยสายเลือดขึ้นไปสายโลหิตขึ้นไปสายโลหิตก็คือสายเลือด สายโลหิตขึ้นไป ทางฝ่ายผู้สืบสันดาน ก็คือสายโลหิตลงมา สายโลหิตลงมา ใครเป็นสายโลหิตบ้าง ก็เอาพ่อแม่ พ่อแม่ก็มีลูก ลูกก็จะเป็นสายโลหิตลงมาครับ นี่ ผู้สืบสันดานคือลูกลูกคู่กับพ่อแม่ อันนี้คือสายโลหิต พ่อของพ่อก็คือ ปู่ย่า อันนี้คือสายโลหิตครับ พ่อของแม่ก็เป็นคือตา กับยาย นี่ก็คือสายโลหิต พอปู่ย่าตายายคู่กับใคร ก็คู่กับลูกของลูกครับ ลูกของลูกก็คือหลาน ก็จะเป็นแบบนี้ครับก็ไล่ไปเรื่อยๆพ่อของปู่พ่อของย่าของตาของยายก็จะเป็นทวด นะครับ ปู่ทวดย่าทวด ตาทวดยายทวด นะทวด สืบสายโลหิตขึ้นไปอีกครับ ก็เป็นพ่อของทวด ทางนี้นะครับเมื่อมีทวดก็มีเหลน ต่อจากเหลน วันนี้การไล่ลูกหลานเหลนเนี่ย มีปรากฏใน หน้านี้ครับลำดับญาติไทย อันนี้เป็น เว็บของ ราชบัณฑิตนะครับราชบัณฑิตยสภา ราชบัณฑิตยสถานก็เป็นคนกำหนดมา ลำดับญาติไทย ที่จริงมันก็ สุดแค่หลานเออโทษสุดแค่เหลน ข้างบนก็ทวด นะเท่าที่ศึกษามา อาจจะได้ยินเสียงเพลงของปลุกใจสมัยก่อนลูกหลานเหลนโหลน ในภายหน้าจะได้มีพระสุธาอาศัย อันนั้นเป็นเรื่องของเพลงครับจากเหลนแล้วเป็นโหลนนี่ไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นเพลง แต่ลำดับญาติไทยที่ปรากฏใน เว็บนี้ของราชบัณฑิต ก็จะดูนะครับพ่อ แม่ลูก คราวนี้หลาน พอมีปู่ย่าตายายลำดับนี้ครับปู่ย่าตายาย ก็จะคู่กับหลานนี่คู่นี้ จากนั้นคำว่าทวดนะครับอาจจะไม่มีใครเคยได้ยินหรืออาจจะมีคนเคยได้ยินชวดหรือทวด เคยได้ยินทวดแต่ชวดอาจจะไม่เคยได้ยิน ชวดหรือทวดคู่กับเหลนครับ คู่กับเหลน พ่อของทวด หรือแม่ของทวดเรียกว่าเชียดหรือเทียด ใครไม่เคยได้ยินก็ได้ยินไว้ซะนะครับ อา อาจจะมีคุณก็ พ่อของทวดคือเทียด เทียด ดีไม่เอามาทำเป็นตัวเลือกแล้วเทียดแล้วจะงงอีกนะครับก็เลยเอาพ่อของทวดแล้วกัน คือเทียด เขาที่เทียดคู่กับใคร เพราะว่าทวดคู่กับเหลนแล้ว โหลนไม่มีนะครับเขาบอกว่าโหลนนี่ไม่ใช่โหลนขีดค่าไปแล้วลื้อครับ ลูกของเหลนคือลื้อ ลื้อเนี่ยจะคู่กับเทียด ลื้อนี่ แต่พอลูกของ ลื้อ กลายเป็นลืบ ลืบข้างบนไม่มีครับ <laughs> เขาไม่กำหนดมาให้เออพ่อของเทียด ชื่ออะไรไม่ได้บอกมา บอกเฉพาะข้างล่างว่าลืบ แล้วก็มีต่อมาอีกว่าลืดนะครับลูกของลืบคือลืด ข้างบนก็ไม่ได้บอกว่าชื่ออะไร ก็เอาจำเป็นว่าเป็นสายเลือดไล่ลงมาเรื่อยๆกันแล้วกันครับ คงไม่ถึงหรอกครับ ใครอายุยืนมากที่สุดก็คงถึงแค่นี้แหละครับ นะ พ่อของทวด คู่กับลูกของเหลน คือลื้อ คงไม่มีใครจะอายุยืนมากกว่านี้แหละแต่อาจจะมีก็ได้ครับ คนอายุยืนเป็นร้อยร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบอาจจะมีลื้อ มีลืด ต่อมาก็ได้ อันนี้คือลำดับชาติลำดับญาติไทยที่ที่ราชบัณฑิตเขากำหนดมา คราวนี้มาดูข้อสอบของเรา นะ โดยสายเลือดขึ้นไป พ่อของทวด เมื่อกี้นะครับ เทียด เทียด เทียดอาจจะไม่คุ้นนะ พ่อของทวดคือเทียดหรือเชียด อ่าอันนี้ก็เป็นโดยสายเลือดขึ้นไปครับย่าก็โดยสายเลือดขึ้นไป ตา เป็นพ่อของแม่ ก็เป็นโดยสายเลือดขึ้นไป ส่วนพี่ชายนี่ครับคือคำตอบ พี่ชายไม่ได้โดยสายเลือดครับ เป็นสายข้าง สายข้างก็พี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวลุงป้าน้าอา พวกนี้ คำว่าบุพการีไม่ได้หมายความว่า ผู้อุปการะเลี้ยงดูนะครับ ไม่ได้หมายความว่าผู้อุปการะเลี้ยงดู ในทางกฎหมายหมายถึงว่าเป็นลำดับญาติโดยสายเลือด บางทีชาวบ้านเรา เข้าใจกันเองว่า คนที่เลี้ยงดูมา เป็นลุงป้า เลี้ยงดูมาพ่อแม่เสียตั้งแต่เด็ก ลุงป้าเป็นบุพการี คำว่าบุพการีไม่ได้หมายความว่าเลี้ยงดูให้เข้าใจใหม่ในทางกฎหมายนะครับให้เข้าใจใหม่ บุพการีก็คือ ญาติสืบสายโลหิตขึ้นไป จะเลี้ยงดูหรือไม่ ไม่ใช่ประเด็นครับ ก็ให้เป็นทายาทเป็นเป็นญาติลำดับสายโลหิตขึ้นไป ก็เรียกว่าบุพการี อันนี้เป็นเรื่องของคดีอุทลุมนะครับในในหน้าจอ ก็เป็นว่า เรามาเฉลยข้อสอบข้อนี้ พร้อมกับ ให้คำอธิบายแบบละเอียด ของคำว่าผู้บุพการีและผู้สืบสันดานครับ วันนี้ไว้เท่านี้ครับ ครั้งหน้าเจอข้อสอบกับข้อใหม่กันครับสวัสดีครับ